ถึงแล้วนะครับ เกาะกูดนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือเฟอร์รี่ นี่นะครับ รอบนี้มาปั่นถึงเกาะกูด สมาชิกด้วยกันประมาณ6คันนะครับ ที่มาเกาะกูดนี้นะครับ แต่ว่า4ท่าน มาท่องเที่ยวนั่งรถชมเกาะกูด นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนร่วมทางของวันนี้ นี่ส่วนมากมาใช้บอมตัน นะครับ มีผมคันเดียวที่เอารำมานะครับ รอบนี้ จะมาตะลุยที่เกาะกูดนะครับ นี่ครับอาจารย์ต้องง่วนอยู่กับจักรยานนี่ บรรยากาศท่าเรือที่เกาะกูดนะครับ อันนี้เห็นวัดด้วย ครับตอนนี้เราขึ้นมาบนเกาะกูดแล้วนะครับ ทุกคน มาเดินทางมาโดยสวัสดิภาพนี่นะครับ ตอนนี้รถขึ้นเรียบร้อย สำหรับท่านที่ไม่ปั่นก็ขึ้นรถสองแถวแบบนี้ไปที่พักนะครับ ไปที่รีสอร์ทส่วนนักปั่น เดี๋ยวเราจะปั่นจากตรงนี้ไปประมาณ9 กิโล เพื่อท่องเที่ยว บนเกาะกูดนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ขึ้นรถไปแล้วสำหรับที่ไม่ได้ปั่น4ท่าน นะครับ ส่วนที่ปั่นทั้งหมดด้วยกันนะครับ ตอนนี้7ท่าน นะครับ โดยอาจารย์ต้องนี่ครับ นี่เลยเริ่มโดยหัวหน้านี่ก่อนครับ เดี๋ยวเราตามอาจารย์ต้องอย่างเดียวเลย
อืมเดี๋ยวจะไม่เห็นอาจารย์ต้อง
นี่ นี่อันนี้ ผู้นำทริปเรา ทั้งหมด6คันเนาะ
ทั้งหมด6คันกับ4
6คันกับ4คนนะครับ ตอนนี้6ท่าน ที่จะปั่นณวันนี้นะครับ6ท่าน นี่เลยครับ
เดี๋ยวไปที่พักเลย ไปตั้งหลักไว้ก่อน ไปเล่นน้ำได้เลย
มีที่เล่นน้ำเหรอคะ
นี่ อยู่ริมคลองมีเรือพายด้วย
ครับแล้วผมเองนะครับนี่ครับสันตินิติโฮมนะครับวันนี้มาปั่นกันที่ เกาะกูดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มปั่นวันนี้เป็นวันแรกนะครับ และติดตามเราด้วยนะครับ ในวันต่อๆไปและครั้งต่อๆไปครับสวัสดีครับ ถึงนะครับบ้านของเจ้าโฮมสเตย์นะครับ อันนี้เป็นที่พัก สวัสดีครับ นี่นะครับที่พักเรานะครับของเจ้าโฮมสเตย์ นี่มีสะพานแขวนด้วย นี่สมาชิก เข้าที่พักถึงกันเรียบร้อยโดยสวัสดิภาพ
โบกมือแบบนางสาวไทย
นี่ ทุกคนหน้าตาสดชื่นมาก เพราะว่าชิวๆ วันแรกก็ ต้อนรับก็ได้เนินหลายเนินหน่อย นี่นะครับ ก็บ้านค่อนข้างทำสวยงาม นะครับ ที่พักเราอยู่ริมน้ำนะครับ อันนี้วิวสวยเลยครับ อันนี้เป็นคลองเจ้าครับ และแล้วเราก็พาลำมาถึงเกาะกูดนะครับ เราก็พาลำได้มาถึงเกาะกูดแล้วนะครับ วันนี้ ผ่านเนินหลายเนินเลย รวมทั้งบอมตันอีก5ชีวิต5ลำ
ให้มันคลาสสิก
นี่นะครับของเจ้า
เพื่อที่จะดูว่าแต่ละเฟสมันกินเท่ากันไหม ถ้าแต่ละเฟสมันสามารถใช้งานได้เท่าๆกันนะมันจะดีมากมันจะดีมากมันจะประหยัดไฟ แล้วถ้าสมมติมีเฟสที่สูงใช่ไหมมันก็จะเท่ากับกินสูง ได้อยู่มีช่างประจำมั้ยล่ะ
ผ่านสบายๆด้วยลำนะครับวันนี้
หรือว่า
สะพานเก๋ๆน่ารักดีครับ มาถึงแล้วนะครับน้ำตกคลองเจ้านะครับ อันนี้เราก็ จะเดินลงไปที่น้ำตกนะครับ นี่ครับทางลงน้ำตก นี่ต้นกระเพาะอันนี้ต้นกระเพาะ ที่นี่จิกเศรษฐีขึ้นในป่าเยอะมากนะครับ นี่ทางลงเพื่อจะไปน้ำตกนะครับ นี่จิกเศรษฐีจะเห็นเลยนี่ต้นใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นในป่าเยอะ ถือว่าเป็นคล้ายๆแบบ ต้นไม้ทั่วไปเลยล่ะครับที่จิกเศรษฐีที่นี่นะครับ ถ้าไปอยู่กรุงเทพแล้วก็ต้นอะไรสตางค์ อยู่ที่นี่ขึ้นในป่าธรรมชาติ อันนี้เราก็ กำลังดำเนินชีวิตของเซลล์เนี่ยเดี๋ยวไปขายของเนี่ยแคตตาล็อกในกระเป๋านี่มีแต่แคตตาล็อก ดูนะครับนี่ครับทางเส้นทางที่จะไปน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกคลองเจ้าไกลๆอยู่เนี่ย เดินสักพักหนึ่ง เอาแล้วครับ ทีแรกก็ปูหินมา ล่อใจ ตอนนี้หินเหินก็จะไม่มีแล้วครับเส้นทางต่อไป อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติแบบสุดๆแล้ว ถึงแล้วนะครับน้ำตกคลองเจ้านะครับนี่นะครับ เบื้องหลังนี่เลยครับ นี่คือน้ำตกคลองเจ้า ช่วงนี้น้ำฝนตกมาหลายวันนะครับ ก็น้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะมากตอนนี้ ก็ถือว่า มาเล่นได้สะดวกสบายนะครับสำหรับน้ำตกนี้เดินไม่ไกลนะครับเดินไม่ไกลจากถนนนะครับเพื่อจะขึ้นมาน้ำตกเนี้ยไม่ไกลนะครับ มาได้เลย วันนี้อากาศเป็นธรรมชาติมากนะครับไม่มีแดดนะครับไม่มีแดดไม่มี เมื่อเช้าฝนตกไปแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีฝนนี่ครับบรรยากาศนี่เลย วิวแบบนี้เลยนะครับน้ำตกคลองเจ้า
<laughs> โอ้ย
นี่นะครับรถร่ำรถพับ วันนี้นำมาถึงเกาะกูดเลยนะครับ มาชมทั้งรถทั้งทะเลนี่ครับที่เกาะกูดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นวิวที่เกาะกูดทะเลเกาะกูดนะครับวันนี้ เกาะกูดเงียบเหงาเนื่องจากเป็น low season ของที่นี่นะครับ ช่วงนี้เป็น low season ซึ่งมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวน้อยครับแต่ใครชอบส่วนตัว นะครับ นี่มาเหมือนแบบ private นี่เลยครับตอนนี้เลยเกาะกูดนะครับ ขอแนะนำเลยช่วงนี้ นะครับ อาหารการกินก็ยังปกตินะครับ มาเที่ยวได้ตลอดแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เงียบ นะครับเพราะ เป็น low season ของที่เกาะกูดนี้ ช่วงหน้าฝนก็จะเป็น low season แต่สวยนะครับ และอากาศสบายๆครับ เพราะว่าบางทีก็จะมีฝนตก นะครับฝนตกแดดออกนี่เป็นเรื่องปกติสลับกันไปเลยแหละครับ ที่เกาะกูดนี้ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ปั่นกันต่อ คณะเราก็มาด้วยกัน6ท่าน นะครับ นี่ครับที่นี่เกาะกูดครับ ผู้กล้าท่านที่2ขึ้นมาแล้ว นี่ เนินนี้สุดยอดแล้วล่ะ สูงสุดแล้วอ่ะ อ่าวใหญ่เนี่ย มาผ่านไปอีก ท่านที่3ผ่านไปแล้ว นะครับ นี่ครับ บ้านอ่าวใหญ่ ตรงนี้ถือว่า ขึ้นเนินสูงมากสูงมาก นะครับ เกาะนี้ ถือว่า ชันครับค่อนข้างชัน สูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่แตกต่างจาก ดอยอินทนนท์นะครับ ผมก็เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่มาที่เกาะกูด นะครับเจอแบบนี้ แต่ วันนี้เอารำมานะครับ ก็ถือว่าเอาอยู่ ก็ยังเอาอยู่ครับตอนนี้ทุกเนินก็ผ่านระบบ7เกียร์ของรำนะครับผ่านหมด นะครับอยู่ที่แรง ของลำใช้ระบบ7เกียร์จานหน้า50นะครับเฟืองหลัง11 28เอาอยู่ นะครับผ่านทุกเนินที่เกาะกูด บอมตันส่วนใหญ่ที่นี่ที่มากัน5คันนะครับบอมตัน5คันใช้6 speed ทั้งหมด นะครับเฟือง จานหน้า38บ้าง44บ้างนะครับ นี่ ก็พยายามขึ้นกันมา นี่นะครับ อันดับที่4นี่ อันนี้อันดับที่4ขึ้นไปแล้วครับ นี่ มาอันดับที่5และอันดับที่6ตามติดกันมาครับ นี่ ถือว่าผ่านทุกคนครับ เนินนี้โหด ก็โหดจริง นะครับ บ้านอ่าวใหญ่ นี่ครับบอมตัน5ลำไปแล้ว ผมเองนี่ครับ มาด้วยรำ ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ที่นี่นะครับเกาะกูดรีสอร์ทนะครับ เราก็ปั่นมาถึงนี่ เพื่อมาทานกาแฟที่เกาะกูดรีสอร์ทนะครับ บริเวณนี้ ก็ให้นักท่องเที่ยวเดินชมนะครับชายหาดได้ ตามอัธยาศัยเลยครับเพราะว่าหาดก็ต้องบอกก่อนหาดก็ต้องเป็นสาธารณะนะครับ ก็สามารถชมวิวเดินเล่นได้ จะทานอาหารดื่มน้ำที่นี่มีบริการนะครับ อันนี้วิว หน้าหาดของเกาะกูดรีสอร์ทจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ครับผม ขณะนี้ก็ อยู่ที่เกาะกูดรีสอร์ทนะครับ ชมวิวไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ นี้ก็มาท่องเที่ยวเนาะก็จะเห็นว่ามีแต่วิวนะครับวิวกับธรรมชาตินะครับวันนี้ ครับ วันนี้ เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่ผมมาปั่นที่เกาะกูดนะครับ ใช้รถจักรยานรำมาปั่นนะครับโดยเพื่อนๆแนะนำมา ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแนะนำในครั้งนี้ที่ผมพาผมมาได้ในครั้งนี้ก็คืออาจารย์ต้องครับ ก็มากับอาจารย์ต้องนะครับและเพื่อนๆอีกที่ปั่นจักรยานทั้งหมด5ท่าน รวมทั้งผมเป็น6นะครับ เพื่อนๆใช้บอมตันส่วนผมเองก็ใช้รำนะครับ วิวให้ดูวิวนะครับ ช่วงนี้คนไม่เยอะครับ ขณะนี้เรามาถึงร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารริมทะเลตรงนี้ ก็เป็นหมู่บ้าน เหมือนกับหมู่บ้านชาวประมงครับ เส้นทางมีให้ปั่นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ชายทะเลแบบนี้เลย นี่ครับเป็นหมู่บ้านประมงครับก็ทำประมงแล้วก็มีร้านอาหารด้วย บริเวณนี้เลย วิวก็จะสวยมาก ครับ อันนี้ก็ปั่นเที่ยวรอบเกาะที่เกาะกูดนะครับ วันนี้ก็มาถึงหมู่บ้านชาวประมงซึ่งมีร้านซีฟู้ดขายด้วย แถวนี้เลย ถามว่าสนุกไหมมากๆเลยครับ <laughs> วิวดี วิวดีนะครับ นี่เลย เป็นหมู่บ้านชาวประมงซึ่ง หาปลาหาปลาหมึกอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เข้ามาแวะ ชื่อร้านอาหารนุชซี่ ตรงนี้เลยครับ ได้ครับ อันนี้ไปหมู่บ้าน ชาวประมงนะครับ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วครับ อย่าไปมองอย่าไปมองทะเล มองที่ปูนอย่างเดียวแค่นั้นพอแล้ว
เราคิดในใจสิว่าเราจะเลี้ยวลงทะเลแล้วมันจะไม่ไปหรอก
มีปลาเล็กๆน้อยๆด้วย กลุ่มปลา นี่นะครับ หมู่บ้านชาวประมง วิวนี้จะสวยมาก
ยังดีที่มีใครปิดบังอยู่
เนี่ยมีจักรยานก็จะสบายแบบนี้ครับ
ถ้าด่วนทำเป็นปอดลอยตกใจง่ายก็จะเสียศักดิ์ศรีคนจริงจากกรุงเทพแย่ พอ ทักทายคนที่
โอ้โหเรือนี้โรแมนติกมากเลย นี่อย่างนี้ต้องนั่งเรือแบบนี้ท่องเที่ยว
มีเรือกอนโดล่าด้วยเรือกอนโดล่า
เรือไม้
มีหลายลำอยู่เหมือนกันสวยดี น่ารัก
โอ้ตัวนี้ก็มี
นี่นะครับ บ้านชาวประมง มีจักรยานท่องเที่ยวก็ดีแบบนี้นะครับ ได้เห็น มุมต่างๆนะครับที่เราไม่เคยเห็น อันนี้บนเกาะกูดนะครับอันนี้เราอยู่บนเกาะกูดนะครับ นี่ก็ปั่นเที่ยวกันแบบนี้เลย
สวัสดีครับ โอ้อะไรแหลมๆอ่ะ
ไปถ่ายรูปทะเลแน่หรือเลี้ยวซ้ายเนี่ย <laughs>
ว่าเรือบ้านอ่าวใหญ่ สวยงามสวยงาม
นี่ท่องเที่ยวโดยใช้จักรยานก็ดีแบบนี้ครับ ได้เห็นอะไรที่ลึกนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวธรรมดาครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ เห็นชุมชนเนี่ยครับได้เห็นวิวต่างๆในแต่ละจุดนะครับ ที่เราได้มานะครับเพราะบางท่านมาเกาะกูด มาเป็นแพ็กเกจ ก็มาไม่ค่อยลึก ครับก็จะได้เที่ยวไม่ค่อยหมด แต่ถ้าจักรยานเราก็ปั่นได้เยอะ ปั่นไปได้หลายจุด แต่ถ้าที่นี่โมไซค์ก็สะดวกมาต้องมาเช่าโมไซค์แล้ว ก็ปั่นเที่ยว โมไซค์ก็ขี่เที่ยวได้ เหมือนกันนี่ครับวิวสวยๆแบบนี้เลย ครับ ที่นี่ เกาะกูดครับ ตอนนี้เข้ามาที่กู๊ดวิวนะครับร้านกาแฟกู๊ดวิวนี่ดูต้นจิกเศรษฐีนี้ใหญ่มาก เราก็จะเข้ามาที่กู๊ดวิว เกาะกูดต้องขอบอกเลยว่า ต้นจิกเศรษฐีเยอะมาก เยอะมากๆ ไม่ใช้แล้วเหรอ นี่เลยครับวิว กู๊ดวิวระดับนี้เลยนะครับ ร้านกาแฟค่อนข้างอยู่หน้าผา ว้าว เป็นไง ลมเย็นเลย เนาะ โอ้โห เห็นชายหาดไกลๆนู่น ดูดิต้นจิกเศรษฐีขึ้นเยอะจริงๆ คุณรู้จำได้ป่ะอยู่ตรงไหน
นี่ไงปีเตอร์แพน
ถูกต้อง